สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอธีระถามเปิดประเทศแต่ตรวจจำกัดคนได้วัคซีนครบโดสน้อยอะไรตามมารองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าที่อื่นเขาเปิดเมื่อพร้อมทั้งเรื่องระบบตรวจคัดกรองพร้อมมีศักยภาพตรวจได้มากประชากรส่วนใหญ่ได้วัคซีนครบสองโดสระบบตรวจสอบติดตามตัวที่มีประสิทธิภาพและสถานการณ์ระบาดไม่รุนแรงคุมได้ดีแม้กระนั้นหลายประเทศเปิดแล้วเขาก็เจอผลกระทบตามมาชัดเจนคำถามที่ควรคิดคือหากเปิดขณะที่ระบบตรวจที่มีศักยภาพจำกัดประชาชนในประเทศก็ยังได้รับวัคซีนครบโดสเป็นส่วนน้อยรวมถึงสถานการณ์ก็หลักหมื่นต่อวันจะเกิดอะไรตามมาและอีกโพสต์ระบุว่าหากติดตามรายละเอียดกันมาตลอดจะทราบดีว่าระลอกแรกนั้นเราจัดการได้ทันเวลาและมีความชัดเจนตามขั้นตอนที่เหมาะสมจึงเกิดผลลัพธ์ที่ดีและสำเร็จในเวลาไม่นานก่อนจะดำเนินการคลายล็อกเป็นระยะความสำเร็จดังกล่าวมาจากประชาชนและกลุ่มคนที่นำเสนอแนวทางให้ได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องเหมาะสมย่อมรู้กันดีว่ามีใครบ้างและนั่นคือความสำเร็จในการปกป้องสวัสดิภาพและความปลอดภัยในชีวิตของคนจากระลอกแรกแต่ไม่ควรนำมาปนเปกับช่วงปลายปีก่อนจนถึงปัจจุบันนะครับแนวทางและผลลัพธ์นั้นต่างกับระลอกแรกขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ